บอลจากด้านหลังของชลบุรีบ้างครับ เรโตเคลิช โอ้วางทะลุมาให้ถึงเจสซี่เคเรน เรียกบอลครับดานิโลใส่เลยครับคือเห็นจังหวะเสาไกลนี่จ่ายเพื่อนยากก็ยัดเลยครับ
โอ้ดูแล้วอาจจะมีอุปสรรคต่อการเล่นนะครับ
ครับ มีสองอย่างหายใจไม่ออกกับมองไม่ค่อยเห็นครับเปิดขึ้นมา ทิ้งได้ยังไม่พ้นนะครับสหรัฐให้ดานิโลทำชิ่งเล่นร่วมกันแกะหลุดหรือเปล่าสัตว์ป่าลูกนี้โอ้โหไปเลยสวยจริงครับลูกนี้สองศูนย์ครับโดย
โอ้โห
DANILO ALVES ครับ
โอ้โห ทีมเวิร์กนี่ perfect สุดๆเลยครับจังหวะเข้าทำตรงนี้ของ ชลบุรี เอฟ ซี แล้วสุดท้ายเป็น DANILO ALVES ประตูที่
ชนินครับ ถึงบอลยาวเป้าหมายคือดานิโลยังติดสัญชัยบอลสองแทรกตัวหม่งได้ครับแล้วโอ้โหดานิโลยังเก็บได้อีกครับฝากมาเจสซี่เคเรน
ไพ่ใบนี้ของทางโค้ชอ้น หวังจะเอาแต้มก่อนนะครับตอนนี้
บอลชลบุรีมาต่อนะครับไดโลเล่นกับยูบยองซู เลือกตัดให้ช่องนี้โอ้โหแล้วไหลไหลยังสกัดโอ้ยพ้นครับเอาเลยครับชลบุรีมาได้ประตูที่ต้องการแล้วสุดท้ายอ้าวมีมีสมบีดมาน่าจะล้ำหน้าครับ
คือเจ้าตัวเนี่ยทำสัญญาณมือว่าขอ <laughs> ช่วยดู วี อาร์ สักครู่ครับ โอ้แต่ชลบุรีเล่นกันสองคนครับยูบังซูกับนีโร่เนี่ยโอ้โหมองตารู้ใจกันสุดๆเลยครับ